สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูไข่ดาวมันจะพยายามขโมยข้าวต้มมัดที่แม่ไปกิน ดูซิว่านางจะเอาออกจากถุงได้ไหม ดู ปฏิบัติการดูนาง ดู ดู แม่ ไอ้แก๊งสี่แสบนี่มันร้ายจริงๆ ออกมาแล้วเพื่อนๆ ออกมาแล้วหนึ่งมัด ดูซินางจะทำไงกัน แมวจะขโมยกินข้าวต้มมัด อ้าว ดูสินางจะทำไงกัน ขนาดแม่นั่งถ่ายคลิปอยู่ยังไม่กลัวเลยเนี่ย มันยังเฉย อ่ะ แกะกินเลยลูก อ่ะ แกะกินเลย เอาทีละมัดลูกทีละมัด เอามัดนั้นก่อน อ่ะ เอานู้นออกมาอีกมัดนึง อ่ะ ไข่ดาว ไงต้มบอกต้มหนีก่อน หนีความผิดก่อน อ่ะ เอาออกมาแล้วทำไมไม่กินอ่ะ ฮะ ไข่ดาว ไข่ดาว เอาออกมาแล้วทำไมไม่กินเนี่ย ฮะ เอาออกมาแล้วทำไมไม่กิน เนี่ย เอาของแม่ออกจากถุงแล้วทำไมไม่กินกันลูก ฮะ อ่ะ แกะกิน กินอันไหนแกะเอา แกะเอาเลย ไม่ว่ากัน นี่ อ่ะ อ่ะ มาให้แกะกินไม่ใช่ให้ดึงออกมาเล่น นิสัย เอาของแม่ไปเล่นทำไม ตามไปดึงอีกตามไปดึงอีกนั่นดูมัน อืม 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 นิสัย นิสัยเนี่ยของของกินแม่นะเนี่ย เออ แมวขโมย แมวขโมย อืมยังไม่แล้ว ยังไม่แล้วเลยต้ม ไข่เจียวไข่ดาว ต้มดูไข่ดาวมันดิ ความพยายามสูงพอออกได้ก็ไม่เห็นจะกินเลยลูก เล่นไม่ใช่ของเล่นไหมเนี่ย เออ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป ไข่ดาวกับไข่ต้มนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูดูความพยายามของนางของกินแม่เป็นของเล่นอืมอ๋ออันน่าโอ้โห โอ้โห อือหืออือหืออือหือ อ๋อมันสดีไหมเนี่ยอือเอามันสดีปล่อยวัดเลยไหมเนี่ยอือปล่อยวัดเลยไหม อือปล่อยวัดเลยไหมเนี่ยปล่อยวัดเลยไหม